This is a โอ้ย โอ้ยนอคนบ้านเฮาไอ้ไม้บ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมไมค์ไม่ออกมา สักครู่นะครับท่านผู้ชม ไมค์เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ การเตรียมการย่อมมีอุปสรรคนะ แต่เราเรียกอุปสรรคดังนั้นนะ โอเคมา พบกับรายการรี ไม่ดิมันคือเกม Repo นี่เราอยู่ที่ไหนโรงเรียนเวทมนต์ เอาจริงดิโรงเรียนเวทมนต์เหรอ เฮ้ย เอารถเข็นไปไว้ตรงไหนดีไกลๆดีไหม เออไป ไป ลุยเลยเอา ซ้ายขวาหน้าหลัง อะไรวะนะ เฮลเยีย ไปลุยต่อ ไปเลย เกรส เราต้องสร้างทางเชื่อมละมั้ง ห้องลับงั้นเหรอ โอ๊ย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 ประตูโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอเวน โอ๊ย ผีหัวลอย ลอยแน่ไอหัวลอยได้โดนแน่ เดี๋ยวหาของวิเศษก่อนไม่ใช่ของวิเศษ อะไรสักอย่างที่สู้มันได้อ๋อนี่ไง มึง โดนแน่ไอหัวลอยได้ ไอหัวลอยได้หน่อยแน่ ต้องจัดการมัน จัดการมัน จัดการมันให้ได้ เฮ้ย เอ้ยเล่นก็เล่นคนเดียว นี่แหละ เล่นคนเดียวมันยากอี